สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากแหล่งข่าวว่า Meta บริษัทแม่ของ Facebook เตรียมเลิกจ้างพนักงานจำนวนมากในช่วงสัปดาห์นี้ และถือเป็นบริษัทเทคโนโลยีรายล่าสุดที่จะลดจำนวนคนทำงาน การเลิกจ้างจะกระทบกับพนักงานหลายพันคน ซึ่งคาดว่า Meta จะประกาศเรื่องนี้อย่างเร็วที่สุดในวันพุธตามเวลาสหรัฐอเมริกา โดยนับจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ระบุว่า Meta มีพนักงานทั้งหมดราว 87,000 คนทั่วโลก ครอบคลุมแพลตฟอร์มที่มีอยู่ทั้งหมดเช่น Facebook Instagram WhatsApp มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ที่น่าผิดหวังว่ามีกำไรลดลงเหลือ 4,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 164,500 ล้านบาท หรือลดลง 52% ต่อปี ขณะที่มูลค่าตลาดตลอดปีที่ผ่านมาลดลงเหลือ 600,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 22.43 ล้านล้านบาท พร้อมเปิดเผยว่าจะไม่รับพนักงานใหม่ไปจนถึงสิ้นปี 2566 และอาจจะลดพนักงานลงเล็กน้อย แพลตฟอร์มของ Meta ที่มีรายได้จากโฆษณาได้รับผลกระทบหนักจากเม็ดเงินโฆษณาที่ลดลง เพราะภาคธุรกิจเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อสูงและดอกเบี้ยปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง